ขอเจริญพรคณะ ศรัทธาสาธุชนออกตนเจ้าภาพทุกๆท่าน ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับวันนี้ขออนุโมทนา คณะคุณแม่สมศรีโลกิติคุณโดยคุณธนสิทธิ์ คุณวัฒนสิทธิ์โลกิติคุณพร้อมครอบครัวแล้วก็คณะ ศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยน้ำเย็นศรัทธา คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร จากสถาบันพลังจิตานุภาพ251และคณะผู้ปฏิบัติธรรม <coughs> วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมครับ แล้วก็ขออนุโมทนา <coughs> ศรัทธาเจ้าภาพน้ำปนะภัตตาหารมีคุณภูริดาชัยนาทวีรนนท์100 บาท คุณกัลยาดานเฮรัญญวัฒน์100 บาทคุณชันธนาเมธาวี50 บาทคุณสุรีศิรวุฒิ100 บาท คุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณ นางสาวชนิดานายพิเชษ นางวรรณภาเด็กหญิงธัญทิพย์เด็กหญิงจารุวรรณกิติบรรพชา 1,100 บาทคุณแม่จันทีจันทา50 บาท คุณฐานิดาคุณนิตยาฐานงาม100 บาทคุณประแขกณัฐวรรณใจเดช100 บาทคุณประไก่ทองศรีหานวิเศษ100 บาทคุณประเลี่ยมสายโสภาและเพื่อน100 บาทคุณสุกัญญามีทรัพย์มาก100 บาทคุณสุดารัตน์โคมทองชูสกุล65 บาทและเจ้าภาพหม้อแปลงไฟฟ้าโดยคุณป้าอ้อยอารีชื่นโกสุม 3,300 บาทขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพ ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ แล้วก็ขออนุโมทนา ศรัทธาเจ้าภาพ พ่อศีลแม่ศีลตำบลท่าตอนทุกๆท่านเมื่อคืนนี้ <coughs> ถวาย พืชผัก ผลิตผลทางการเกษตรเข้าโรงครัว รถมาส่งจนรถติด <laughs> ครับรถปิกอัพออกไม่ได้เมื่อคืนจนดึก ครับเพราะว่าเอา ผักเอาผลผลิตทางการเกษตรมาสนับสนุนงานปฏิบัติธรรมวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม เมื่อคืนนี้เป็นความตื่นเต้น ไป แสดงธรรมไปพบผู้ปฏิบัติธรรม ในเขต ตำบลท่าตอน ที่ตื่นเต้นคือตำบลเดียวเมื่อคืนนี้ นัดกันเท่าที่สามารถไปได้นะมีบางท่านบางคนก็ไปไม่ได้ถือว่าเป็นส่วนน้อย ขนาดส่วนน้อยใน400ท่าน ครับ ในเขตตำบลท่าตอนตำบลเดียวเนี่ยมีพ่อศีลแม่ศีลถือศีลอยู่ จำนวนหลายร้อยครับเมื่อคืนนี้ไปเป็นงานธรรมะสัญจร เจอกันที่วัด ใหม่หมอกจาม ศาลาไม่พอ พ่อศีลแม่ศีลนั่งต้องล้นลงมาถึงข้างล่างครับ เป็นความ ปลื้มใจดีใจอย่างหนึ่งเมื่อเห็นคนปฏิบัติธรรม ถือว่า ความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระศาสนานี่ ยังเหนียวแน่นมั่นคง เห็นความวัฒนาถาวรของคนประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ดีใจ พวกเราผู้ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะผู้ทำสมาธินี่ถือว่าเป็น อุบาสกอุบาสิกาเขตภายในพระศาสนา รักท่านเหมือนครูบาอาจารย์ท่านสอนนะให้ทาน100 ครั้งไม่สู้มีศีลนะมีศีล100 ปีไม่สู้ทำสมาธิภาวนา พวกเราท่านทั้งหลายมีโอกาส ได้ทำสมาธิภาวนาได้ฝึกใจได้ขัดเกลาหัวใจตัวเอง ทำไมคนถึงถามกันนะ ให้ทานเนี่ย ทำไมมีอานิสงส์น้อยกว่าศีล รักษาศีลทำไมมีอานิสงส์น้อยกว่าการทำสมาธิภาวนา ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบว่าการทำสมาธิภาวนาคือการทำหัวใจตัวเองให้ขาวรอบนะ เห็นความใสความขาวของใจตัวเอง อานิสงส์มากที่สุดคือการพ้นทุกข์ อย่างวันก่อนที่เปรียบเทียบไว้นะเปรียบเทียบไว้ว่าการทำสมาธิเหมือนกับการลบ รอยดินสอที่อยู่บนกระดาษขาว ซึ่งกระดาษขาวเนี่ยหมายถึงใจของพวกเราเปรียบดังใจของเราท่านทั้งหลาย เราก็เก็บสะสมเอาเรื่องที่เราพอใจบ้างไม่พอใจบ้างเข้าไปเขียนไว้ในกระดาษแผ่นนั้นหลายภพหลายชาติเพราะใจนี่เป็นของไม่ตาย หลวงพ่อว่าใจเป็นของไม่ตายจิตเป็นของไม่ตาย เมื่อผ่านภพผ่านชาติแต่ละภพละชาติจิตดวงนี้ก็จะเก็บสะสมเอาเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏ ที่ปรากฏเห็นมีที่เราเจอเราพบที่เราประทับใจเก็บไว้ในใจ มันจึงออกเป็นผลคือเวลาที่เรานอนหลับไม่มีสติแล้วจิตเข้าสู่ภวังค์แล้ว เราจึงฝันเห็นสถานที่ที่เราไม่เคยไปเห็นคนที่เราไม่เคยพบมาก่อนในชีวิตเรา หรือรู้สึกความคุ้นความชินในสถานการณ์เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเอ๊ะไอ้นี่มันก็คุ้นไอ้นั่นเหมือนเคยผ่านมาเนี่ยเหล่านี้เป็นผลลักษณะของการเก็บเรื่องราวไว้ในจิต ดังนั้นจิตนี้จึงเขียน จึงขีดจึงเขียนจึงเก็บสะสมเป็นประสบการณ์ชีวิตแต่ละภพละชาติไว้ เมื่อปรากฏ มันก็ส่งผลถึงความรู้ความเห็นความคิดทิฏฐิมานะในใจ ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเขียนไว้ในกระดาษแผ่นขาวๆเนี่ย มันส่งผล เป็นวิธีการคิดเป็นกระบวนการคิดเป็นกระบวนการประพฤติปฏิบัติการกระทำของเรา สังเกตนะ สิ่งเดียวกัน ทุกคนมองจะมองไม่เหมือนกัน จึงมีคำพูด สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นคนตมคนหนึ่งตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พร่างพราย เห็นสิ่งเดียวกันแต่คิดกันคนละอย่างสัมผัสเรื่องเดียวกันได้ยินเสียงเดียวกันแต่คิดกันคนละเรื่องรู้สึกคนละเรื่องอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นคนละทิศละทาง จมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสสัมผัสกายจับต้องใจคิดเรื่องเหล่านี้เราสัมผัสเหมือนกันหมด สิ่งเดียวกันอากาศเดียวกันบางคนชอบร้อนบางคนชอบหนาว ร้อนเท่ากันแต่บางคนบอกมันร้อนมากบางคนบอกไม่ค่อยร้อนเพราะทนได้หนาวเท่ากันแต่ทำไมบางคนทนได้บางคนทนไม่ได้เหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องราวเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้ในจิตทั้งนั้นเลย แล้วมันส่งผลออกมาเป็นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติวิธีการตัดสินใจในชีวิตเรากลายเป็นพฤติกรรมเรา ฉะนั้นการที่เราพยายามที่จะลบ รอยดินสอออกจากกระดาษขาวๆเนี่ย มันจึงเป็นความสำคัญ กระบวนการคิดกระบวนการพิจารณากระบวนการตัดสินใจบางท่านบางคนสุขง่ายบางท่านบางคนทุกข์ง่ายล้วนแต่เป็นผลจากการที่จิตมันเก็บเอาเรื่องราวเนี่ยร้อยรัดเข้ามาไว้ในใจของเรา อันนี้เรื่องใหญ่ เพราะเป็นความเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเพราะใจมันออกไป สัมผัสเอาเรื่องต่างๆเกิดเป็นอารมณ์อยู่ทุกวันขออภัยไม่ใช่ทุกวันนะทุกนาทีทุกวินาทีไม่มีวันเว้นว่างเลย ใจมันคิดเรื่องบางอย่าง มันเกิดขึ้น อย่างเช่นนั่งสมาธิบริกรรมพุทโธพุทโธไปขามันปวด ขาปวดนี่เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง แต่ใจที่อยากพ้นจากขาที่มันปวดนี่เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง เห็นไหมจิต มันหาวิธีการสอดแทรกเอากิเลสเอาความอยากเข้ามาแทรกไว้ในใจได้ทุกอย่างทุกเวลาไป ทำสมาธิบริกรรมไปจิตมันฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง อยากให้มันอยู่กับพุทโธแล้วมันหนีไปคิดมันฟุ้งซ่านมันเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง ใจที่อยากจะพ้นมันก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง นะมันแทรก อารมณ์นี่แทรกเข้ามาได้ทุกเวลาทุกโอกาส จิตที่มันสงบ ไม่อยากให้มันหายไปนะก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งนะอยากจะรักษาความสงบนั้นไว้นานๆก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง ฉะนั้นการที่เราพยายามที่จะลบออก จึงเป็นกระบวนการของการทำสมาธิ แต่เวลาที่เราให้ทาน เราตั้งอธิษฐานเข้าไปถ้าพูดถึงเรื่องปรมัตถธรรมเราก็เขียนความพอใจเราลงไปในกระดาษแผ่นนั้นเพิ่มลงไปอีกนั่นแหละ ศีลที่เรา ถือ ก็เป็นกระบวนการหนึ่งก็เป็นกระบวนการขัดเกลาอย่างหนึ่ง แต่เราก็เขียนศีลซ้ำลงไปในกระดาษขาวๆนั่นอีกเหมือนกัน เห็นไหม การให้ทานก็เป็นการเขียนอย่างหนึ่งการรักษาศีลก็เป็นการเขียนเพิ่มเข้าไปอย่างหนึ่งแต่เป็นการเขียนเพิ่มเข้าไปในความที่ เป็นสิ่งที่เราพอใจเป็นกระบวนการประพฤติปฏิบัติแล้วก็พยายามที่จะทำฉะนั้น ใจของการประพฤติปฏิบัติวิธีการหลักใหญ่ใจความเป็นหัวใจของการประพฤติปฏิบัติคือการทำให้ใจเราขาวรอบ ในคำสอนพระพุทธเจ้านะสจิตตปริโยทปนังทำจิตให้ผ่องใส สัพพปาปัสสะอักกรนังการละชั่ว กุศลสูปสัมปทาการทำความดีสจิตตปริโยทปนังการทำจิตของเราให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นเมื่อเราพยายามที่จะลบรอยดินสอออกจากใจ ขออภัยลบรอยดินสอออกจาก กระดาษสีขาวเนี่ย จึงเป็นอานิสงส์มากเพราะเราไม่ได้เขียนสิ่งอื่นลงไปในใจของเรา เราประคองใจเราประคับใจเราดูแลใจของพวกเราประคับประคองหัวใจของเรา ครับเป็นการทำให้กระดาษของเราขาว เป็นการเขียนเป็นการขจัดสิ่งที่เป็นความปฏิกูลออกจากหัวใจของพวกเราฉะนั้นอานิสงส์ของการ เดินจงกรมการทำสมาธิ จึงเป็นผลคือความพ้นทุกข์ จึงเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาเขตภายในพระศาสนาฉะนั้นทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีเป็นเรื่องส่งผลซึ่งกันและกัน ทานเราดีศีลเราดีภาวนาก็ดี ฉะนั้น <coughs> ทุกอย่างเป็นเหตุทุกอย่างเป็นผลซึ่งกันและกัน เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ หนทางในความดับทุกข์ของเราก็จะสั้นไปเรื่อยๆครับฉะนั้นเวลาโอกาสนี้ก็จะได้ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ <coughs> ได้นำพาคณะพระเจ้าประสงค์ญาติโยมวาสกวาสิกา ได้สวดลักขีสวดติปิโสเป็นลำดับสืบไปครับ อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมา
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธัมมสารติสัทธาเท วมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สัพเบสัตตา
สัตตาโหนโต อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังปรังไมหังสัพเบบาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพคุณงามความดีบารมีธรรม ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจการประพฤติปฏิบัติ สมาธิภาวนาของพระสงฆ์หมู่ใหญ่จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรัง
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยถามณิโชติระโส
ยถา
สัมบิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโย
สุขีติคายุโกภวะ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะ
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
ปา
ลัง
ยัญจะโคดาคินาดินนา
สังคัมมิสุปฏิทิตา ทีฆรตังหิตายสสะทานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาบาลัญจะภิกขุนัมมนุปรินังโตเมหิปุญญังปัสสุทังอนัปปกันติ
ภวตุสัพพมังครัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามาทายานามันทนายานาวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุคหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปเดสามิยาตาราจะเมภาวิสติอานาวชตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะ
ยะถาสุขังปริพุนชทะภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ ที่คณะพระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้ว ขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลาย จงนำไปบริโภค เพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อม และยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม และยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอญ
สาธุครับลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับ